คือเขากดราคาผม
กดราคา
มีตั้งแต่900,000
ต่างคนต่างมีแล้วไง
อือฮึ
มันก็เลยกระแสก็เลย drop ลงมา
อือฮึลองพูดดิถ้าวันนี้ถ้าจบได้ก็จบถ้าไม่จบผมก็เก็บแล้ว
จบเลย จบ
เต็มที่เลยเท่าไหร่ผมขอฟังราคาก่อนถ้าไหวเอาแต่ถ้าไม่ไหวผมก็ยอม
แต่ถ้าไม่ไหวผมก็ยอม
ง่ายๆเลย
<chuckles>
ง่ายๆแล้วเหรียญกองพันนี่คุณอามีรุ่นเดียวเลยเหรอครับ
ใช่
เป็นรุ่นอื่นไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่มี
พี่ตีไว้ เน็ตเต็มที่นี่เท่าไหร่ล่ะครับ
หล่นแค่ไหนก็แล้ว
ต้องบอกก่อนว่าช่วงก่อนนะพ่อเกษมพีคมาก
อือฮึ
ตอนเมื่อ3-4เดือนที่แล้วนะแต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนคนมันต่างคนต่างมีแล้วไง
อือฮึ อือฮึ
มันก็เลยกระแสก็เลย drop ลงมาหน่อยครับ
อือฮึ
ใช่
แต่อันนี้ดูเป็นไง
อันนี้แท้แน่นอนครับแท้แน่นอนครับอ๋อ
<chuckles> ไม่ใช่ผมก็ไม่มั่นใจตัวเองว่าเฮ้ยของเราจะแท้ไหมก็ดูในคลิปที่เราแบบสอนน่ะตรงนี้ตรงนี้ดูตรงนี้นะเออมันมีหมดทุกอย่าง
อืม อา อ๋อ ครับครับ อ๋อ
เลยถึงแบบมั่นใจอะ
แล้วนี้อืมอืม นี่คือพี่ก็ไปมาหลายที่แล้วใช่ไหมครับ
อ่ะบอกกันตรงๆใช่
อืม
คือเขากดราคาผม
กดราคา
อืม
อ่ะมีตั้งแต่900,000 <chuckles>
อืม
900,000 1,100,000
ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่ง
อืม
1,500,000
ล้านหนึ่งห้า
อืม
อืม
นี่เต็มที่แล้ว
อ๋อ
ขึ้นมา
แสดงว่าไปก็3-4เจ้าแล้วใช่ไหม
อืม
อือฮึ
คือเขากดราคา
กดราคา
อืมๆ
ไม่ก็คือถ้าวันนี้
อืม
ไม่จบก็เก็บ
ไม่จบเก็บแล้วเอาเข้าปลุกแล้ว <laughs>
วิ่งมา2 วันแล้วพี่
อ๋อ2วันนี้ก็คือวิ่ง
ไม่ก็ดูไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยบางทีไปแบบเซียนแต่ว่า
วิ่งไปเช่าอย่างเดียว
คือ
เขาไม่ได้สายตรง
คนขาย
อืม
อืมเขาบอก
ก็อยากได้ราคาสูงสุดคนเช่าก็อยากได้ราคาที่ไปต่อได้
ใช่ๆใช่ๆ
ถูกไหมครับ อ่า
ผมพูดตรงนะเหรียญล่าสุดที่ขายไปนะพร้อมตลับผมขายไป1,300,000เป็นของรุ่นพี่แล้วกันไม่ใช่ของผมเขาก็
เนี่ยเหรอ
รุ่นนี้ป่ะ
ใช่ๆพร้อมตลับแต่เหรียญนั้นนะสวยกว่านี้แต่ผมไม่ได้ซื้อไว้นะ
อืม อืม
แต่ว่าเหรียญเนี่ยถ้าผมประเมินอ่ะก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าพูดตรงๆว่าเหรียญทองคำเนี่ยไม่ได้ขายง่ายจริงๆพี่
ก็เข้าใจแต่ว่ามันก็หายากอะ <laughs>
อืมอืม โอ้หายากนี่หายากจริง หายากจริง
20 20
หายากหายาก
อ่ะให้ผมเท่าไหร่อ่ะลองพูดดิถ้าวันนี้ถ้าจบได้ก็จบถ้าไม่จบผมก็เก็บแล้ว
จบเลย จบ
เพราะวันนี้
เลยถ้าอย่างเงี้ยอืม
เอาพี่เต็มที่เลยเท่าไหร่ผมขอฟังราคาก่อนถ้าไหวเอาแต่ถ้าไม่ไหวผมก็ยอมง่ายๆเลย
<chuckles>
อืม
ง่ายๆเหมือนกันเพราะผมก็ไม่อยากพูดเยอะแล้วไง
ก็ให้ทางนี้บอก
ก็พี่ก็ไปมาหลายที่แล้ว
ก็มีตัวเลขให้ผมอยู่แล้วอะคือผมบอกแล้วบอก
เอาพี่อยากได้เต็มที่เท่าไหร่พี่เจ้าของพระผมว่าพี่มีราคาในใจ
<chuckles> ฮะ จริงๆอะผมอยากได้15ด้วย
อืม
จริงๆอะผมอยากได้15แต่ทางเนี้ย 15คงไม่ไหวแน่
อืม ไม่ไหวแน่พี่เพราะว่าเหรียญนั้นมีตลับด้วยเขาเอาผม 1,300,000ผมยังไม่ซื้อเลยตอนนั้นนะ
อ่าอ่า อืม แล้วถ้าเกิดตรงเนี้ยอ่ะถ้า13อ่ะ
เอางี้แล้วกัน ผมขอ1,200,000แล้วกันเดี๋ยวผม ไปทำตลับเอง
<chuckles> ผมพูดง่ายขออีก20,000ผมไม่ให้พี่เขา
โหพี่
เอา
เบียดเบียดจริงๆพี่ให้น้องเถอะ
ขอเลย ขอขออีก 20,000ผมให้ทางนี้เขา
ผม ผม
ทางนี้เขาได้แบบ
โหซื้อแบบ
พาผมไปนู่นไปนี่หลายรอบแล้ว
อืม
<laughs>
อืม
ได้ป่ะ
ขอ1,200,000แล้วกันพี่ราคานี้พูดตรงๆว่า
อีก 20,000คือขอให้พี่เขา
อีก 20,000พี่หักให้เขาได้ไหมเพราะว่า
<laughs>
ราคานี้ผมพูดตรงผมไม่ได้ขายเลยพี่
<chuckles>
ซื้อเก็บจริง
อืม
นี่ครับเป็นเหรียญที่ซื้อแพงที่สุดด้วยนะเหรียญนั้นที่ผมไม่ซื้อตัวนั้นนะพูดตรงๆยังสวยกว่านี้หน่อย
อืม
นะ
ขออีกสัก 20,000
เอาเถอะโอ้ยให้น้องเถอะให้น้องเถอะ
นะ ขอจบเลยได้ให้ทางนี้เขา
มันราคานี้เต็ม steam จริงพี่
เพราะว่าวันนี้ผมก็คุยนะบอกว่าถ้าวันนี้ไม่จบผมคับเก็บแล้วนะผมไม่ปล่อยแล้ว
อืมอืม
แล้วก็กะว่าจะบอกทางนี้ว่าถ้าใครมาเอาก็ตอนนี้1,800,000ใครเอาก็เอา
อืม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 
<chuckles> ผมกะอย่างนั้นเลยว่าถ้าเกิดเขามีเนื้อคู่ค่อยมาเอา
ครับ
ขออีก10,000แล้วเดี๋ยวผมฟัก10,000ให้เขาทางนี้
เอางี้แล้วกัน คนละ5,000ละกัน
ดูเด
เอาเถอะพี่ให้ผมเถอะคนละครึ่งแล้วกัน
ผมต้องคนละครึ่งต้องนะทางนี้10,000
1,250,000คนละ 5,000ให้เขาแล้วกัน
นะ ฮะไม่ผมให้เขา20,000
นั่นแหละพี่ไปหักให้เขาแล้วกัน
นะ
1,250,000แล้วกัน
ผมให้เขา 20,000 <chuckles>
เหลื อให้ผมหน่อยพี่ก็จบนะครับนะ
นึกอยู่ตั้งนานเพิ่งจะรู้ว่ามีเซียนอยู่แถวนี้ <chuckles> เซียนพระ
1,250,000 บาทนะครับ เมื่อกี้ให้เงินสดไป 25,000 เดี๋ยวโอนให้พี่เพิ่มอีก
ครับ อือฮึ
1,180,000นะครับนะเหรียญนี้นะครับจบนะครับนะเหรียญกองพันโคราชเนื้อทองคำนะครับนะ เดี๋ยวโอนเงินให้พี่เขาก่อนนะครับ เงินเข้าแล้วเนาะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วอ่าฮะ
1,180,000โอเคนะครับนะ นี้ซื้อจบการขายแล้วนะพี่เดี๋ยวจบจริงนะซื้อจริงนะครับจ่ายสดจริงนะครับ
แน่นอนครับแน่นอน
นะครับนี่ก็เป็นเหรียญกองพันโคราชนะครับนะของพี่ชายนะครับนะอยู่แถวในกรุงเทพแล้วกันเนาะคนกรุงเทพนะครับนี่เอามาแบ่งปันนะครับนะ นี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญแรกในชีวิตผมเลยนะแต่เหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ผมไม่ซื้อนะตอนนั้นผมก็ไม่พูดตรงๆพี่
ซื้อจริงซื้อจริง
เราก็ไม่มีลูกค้านะเขาจะเอาผม1,300,000พร้อมตลับเราก็คิดในใจซื้อมาแล้วก็เราจะขายใคร
อืม อืม
แต่ว่าที่ผมซื้อเหรียญนี้ด้วยเพราะว่าไม่ได้พลาดไม่ได้ซื้อเหรียญนั้นเหรียญนั้นก็มีคนผู้ใหญ่นี่แหละ
อืม อืม
ซื้อไปแล้วก็หายไปเลย
อื
ไม่เจออีกเลยแล้วมาเจอเนี่ยเหรียญพี่เหรียญที่สอง
ม อืม
ที่ผมได้ส่องนะ คือที่ได้จับเลยนะจับส่องเลยนะ
อยาก
พวกบรรดาแอดมินเพจนี่มี ของทางคุณเอด้วยหรือเปล่าครับแอดมินเพจที่อยู่ในเฟซอ่ะ
อะไรนะครับ มีครับ
มี
มีคนตอบแชทตอบอะไรนะ
ของคุณเอก็เป็นแอดมินอยู่ในกลุ่มด้วยเปล่า เป็นแอดมินด้วยเปล่า
ในส่วนใหญ่จะเป็นถ้าตอบไลน์ในเพจก็จะเป็นแอดมินดูแลครับ
อืม
ดูไหมอยู่ในถาดที่บ้านอ่ะ เหมือนเกือบเหมือนถูกหวยนิดๆ
<chuckles> อืม <chuckles>
<laughs>